ก็สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official ในเย็นวัน เช้าวันเขาเรียกวันถ้าถ้าเป็น เมื่อก่อนเขาก็จะเรียกวันแม่ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกวันอะไรแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นวันหยุดวันเกิดนะครับ เออ ไม่ได้พอ ก็เลยว่าวันนี้เราก็จะมา เราก็จะมา ทำอาหารกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ป๋าดาก นะครับ วันนี้เราก็มี วันนี้เราก็จะทำเมนู ไก่ หมกปลีนะครับ ปลีกล้วยเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะโขลกปลีกล้วยให้ละเอียดสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ไก่เราก็ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้าน ง่ายๆสไตล์ป๋าดากเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอ ให้ เตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่งเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับรอสักครู่ครับ ก็ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากหรอกนะครับเอาพอประมาณนะครับเอาพอประมาณไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก นะครับ เอาพอประมาณ นะครับก็ เราก็ไม่โขลกให้ละเอียดมาก เอาพอ อ่า สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาไก่ลงไปเลยนะครับไก่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เครื่องปรุงเครื่องแต่งเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับพวกข่าตะไคร้ใบพวกตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หัวหอมพวกนี้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเรา เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงนะครับ เครื่องปรุงเครื่องแต่งก็ปกติธรรมดานะครับพวกน้ำปลาร้าน้ำปลา ชูรสปกติธรรมดานะครับก็ใส่เกลือสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ก็ตามไปด้วยใบแมงลักนะครับ ใส่ใบใบแมงลักด้วยนะครับใส่ใบแมงลักด้วยเพิ่มความหอมนะครับ แต่ว่าใครจะชิมอ่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็ชิมดูแค่ ตรงปลีกล้วยก็พอแล้วครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติตอนนี้มันเป็นยังไง มันพอดีหรือยัง นะครับ นี่ พร้อมห่อครับ นี่ครับ ห่อหมก ไก่ใส่ปลีนะครับห่อหมกไก่ใส่ปลีง่ายๆสไตล์ป๋าดากนะครับเดี๋ยวรอว่าตอนสุกแล้วเรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งว่ารสชาติจะเป็นยังไงรอสักครู่ครับ นี่ครับ ทั้งหมดทั้งหมด หก เจ็ดหมกเจ็ดห่อนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ รอสุกแล้วก็ค่อยมาชิมพร้อมกันเลยนะครับสักครู่ครับ ครับผมสำหรับ หมกหน่อไม้ หมกไก่ใส่ปลีขอประทานอภัยนะครับ สำหรับหมกไก่ใส่ปลีของเราก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่า มันจะอร่อยไหมนะครับ ก็อาหารของเราอีกวันวันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือ อ่ามะเขือยาวซุป มะเขือยาว นะครับหรือว่าตำมะเขือยาว นะครับ นี่ มีสองอย่างแค่นี้เลยครับ อาหารพื้นๆธรรมดาธรรมดา ครับอาหารเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเราลองมาชิม หมกปลีไก่ที่ว่า รสชาติจะเป็นเช่นไร แต่ดูแต่ดูด้วยสีสันก็น่าจะ โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวลองก่อน เพิ่งเอาออกมาไม่ร้อน อืม
กิน
สำหรับคนที่ไม่กินเค็มก็ดี
มา
ไม่เค็มนะครับพอดี ก็ อร่อยครับ มาครับทานข้าวด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่ชมอยู่ในช่องป๋าดาก Official อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับผม